ผมพี่น้องเช้านี้ รุ่งอุบลคนอีสาน100%สิพาพี่พาน้องเลาะยามบ่วงหนูครับผม สิหมานบ่หมานก็พากันไปเบิ่งครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้อง พี่ครับ บรรยากาศธรรมชาติตอนเช้า พู้นให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศในตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามากะลุกหาแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง ไปหายามบ่วงหนูผลงานที่เฮาใส่ไว้ ตอนใส่ผมบ่ได้บันทึกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าฝนครับ มื้อวานนี้ ฝนตกครับ เลยสิพาพี่พาน้องลงไปยามครับ สมุนพร้อม พร้อมหรือยัง ต้นทองพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วบ่ ไป ต้นทอง ทองหยิบ แห้งๆ เซาการ เซาการครับ หมาอยู่บ้านลงมานำ ไปเฮา ยามบ่วงหนู เดิน ไปครับพี่น้อง เลาะ ยามเลาะเบิ่งไปเรื่อยครับ หมายหนูเฮา มีบ่มีหรือจั่งใดแบบใดครับ ไปครับพี่น้อง พุ้น หมายเฮาอยู่พุ้นครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว เก็บลวดไปนำครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ตัวงามเลยพี่น้อง ผ่านไปแบบเลยครับตอนนี้ มันหมานครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ หนึ่งโตครับผม นี่ครับ มันหมานครับผม เช้านี้ นี่ครับ ลักษณะการใส่หลัก หนูตัวบักงามเลยครับพี่น้อง แต้มเช้านี้ ถืก ก็สิแม่นถืกเมื่อคืนนี่แหละครับพี่น้อง หมายใส่นะครับ ยังเหลืออยู่หลายโตอยู่ครับ นี่ครับ ลักษณะการใส่เนาะพี่น้องเนาะ เหลือฝั่งทางพุ้นครับ มันบ่ดีด จึงสิมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ได้แต้มหนึ่งครับผม ตัวบักงามเลยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง มันหมานนำกันครับเช้านี้ครับผม